มีแต่คนบอกว่าฉันเนี่ยปลูกอะไรก็งามค่ะ ไม่ว่าจะปลูกผักหรือว่าปลูกดอกไม้อะไรก็แล้วแต่คนมือเย็นบ้างล่ะ
ค่ะ เป็น
ปลูกอะไรก็ขึ้นงามอ่ะเดี๋ยวแปะคอมเมนต์ไว้สักหน่อย เดี๋ยวเขาจะหาว่าขี้โม้ ไอ้ที่เอามาโชว์ให้ดูอ่ะที่เห็นกันมันก็คือสวยไง คือพอปลูกแล้วผลผลิตงามเราก็เลยอยากจะอวดนั่นแหละ ไอ้แบบที่ปลูกแล้วไม่งามเนี่ยก็มีเพียงแต่ไม่ได้เอามาโชว์ไง
แต่
ไม่ได้อายนะที่มันออกมาไม่สวย แต่ก็คิดว่ามันก็แค่ไม่สวยไง ก็เลยไม่รู้จะเอามาโชว์ทำไมโชว์ของสวยๆงามๆดีกว่า คลิปนี้ก็เลยจะพามาดูเนี่ยไอ้ต้นที่ฉันปลูกแล้วก็ไม่งามค่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูไปพร้อมๆกันเลยอ่ะต้นแรกที่ถอนออกมาอันนี้มันก็ยังดูโอเคอยู่แหละอ่ะถอนออกมาอีกต้นนี่ก็สั้นจุดลุดเลยอ่ะเนี่ยอีกต้นหนึ่งอะไรเนี่ยบิดไปบิดมาดูสิเนี่ยงามไหมล่ะ ถอนมา 4-5 ต้นเนี่ยไม่มีงามสักต้นเลย นี่อีกต้นหนึ่งขดม้วนเป็นหอยไปเลย เธอเป็นแครอทนะคะ ไม่ใช่หอยไม่ต้องขด ต้นอันนี้เนี่ยฉันก็ไม่ได้ชอบกินอะไรนักหนานะ คือกะว่าปลูกเอาไว้จะกินใบไงเจ้าใบเนี่ยไว้ทอดใส่ไข่เจียวแบบว่าแทนชะอมไง ฉันว่ามันอร่อยถูกปากฉันดีกินกับน้ำพริกกะปิ แต่ตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยก็ยังไม่เคยตัดใบไปทอดไข่สักทีนะ พอมีแล้วมันก็ไม่อยากกินไง พอไม่มีเนี่ยโอ้ยอยากกินจัง ฉันละงงกับชีวิตตัวเองเหมือนกัน แล้วระหว่างที่นั่งถอนแครอทอยู่เนี่ยเงยหน้าขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าแมวบ้านใครเนี่ยมานั่งอยู่ในบ้านฉัน
มา
มันต้องตัวนี้แน่ๆเลยที่ชอบมาใส่ปุ๋ยในแปลงให้ฉันเนี่ย แล้วก็ดูต้นนี้อันนี้ไม่ใช่แครอทนะ มันคือแครอท นี่อันนี้ก็คือผลงานแครอทที่ดิฉันปลูกนะคะ ก็คือพันธุ์ดูไบ ใบนี่ดกงามเชียวแต่ผลแบบว่าคือหอสระอำฮดนี่ อันนี้เป็นการปลูกแครอทครั้งแรกของฉันเลยนะ อันไหนที่ยังไม่เคยปลูกก็ค่อยๆทดลองปลูกเอาทีละอย่าง ถึงผลมันจะไม่งามแต่ว่ารสชาติอร่อยนะ หวานกรอบฉันชิมดูแล้ว